มือในจดนะมือในจดวยได้นะแล้วก็ทำอมันว่อนเลยมันจุดลองเลยต้องไงนู่นนะเียเป็นเทียนนตัวนี้ใช่ไหมเป็นถุกเทียนนะเวีาตววงต้องต้องได้จะจะได้แบบนี้ต้องต้องชาอนยม่าจจะแบบยอมพมันะ มีเธอมาจันรบไม่ให้เลียงเลยมาจันใจใจคนพบรักแค่มีใหญ่หัวใจมีให้แค่เธรักเธอนรไม่เธอรอมอ